สวัสดีครับ วันนี้กลิ้งเพื่อเบิร์นนะครับ เราก็ทำ ด้วยท่าง่ายๆนะครับท่าที่มันไม่ยากเกินไป ถ้าท่ายากเราจะ ทำได้น้อยนะครับ การเบิร์นอย่างน้อยก็ต้อง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ต้องยาวมากนะครับเอาแค่สั้นๆที่มันสบายหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็พอครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับของผมตั้งใจทำห้าเซตเซตละสองร้อยนะครับ ก็ อยากจะบอกกับ คนที่เริ่มต้นออกกำลังกายนะครับว่า ให้เริ่มต้นเบาๆก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษาวิธีวิธีการที่ ถูกต้องที่เหมาะสมกับตัวตัวเองนะครับ ที่ถูกต้อง เหมาะสมกับตัวเองอาจจะไม่ได้ ถูกต้องสำหรับคนอื่นนะครับ <coughs> อย่างเช่น ถ้าเราจับลูกกลิ้งขึ้นมาเนี่ย ถามว่ามันถูก วิธีไหมบางคนที่ fix fix idea หรือว่า fix ความคิดเนี่ย ก็จะจ้องแล้วว่าหนึ่งคือ เออต้องยืดให้สุดนะ ต้องยืดไปให้สุดต้องโกง ต้องโกงหลัง โกงตูดเขมวท้อง ห่อท้อง อันนี้คือพวกเจ้าทฤษฎีนะครับ ซึ่ง <coughs> การฝึกนะครับ ในแต่ละอย่างนะครับ มัน มันไม่ได้มีถูกมีผิด สักทีเดียวนะครับ การใช้ลูกกลิ้ง เราก็ต้องเริ่มต้นจากที่เราทำได้นั่นแหละครับ เนี่ย ทำได้แค่ไหนก็ได้เอาแค่นั้นเนี่ยแค่นี้ก็ยังได้เลยนะครับเนี่ยแค่นี้ แค่นี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ได้เกร็งเขม่าท้องได้เกร็งหัวไหล่ เนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากท่าที่มันง่ายนะครับ ท่าที่ยากไม่ได้ทำให้เราสำเร็จนะครับ อย่างเนี่ย กล้ามหลังไหล่ ของผมนะครับไม่ได้มาจากท่าที่มันยากนะครับ ผมทำท่าที่มันง่ายเนี่ยทำแค่นี้ เนี่ยอันนี้ง่ายจะตาย แค่นี้เอง เราจะพยายามไปยืดให้มันสุด ถ้าเราทำไปเรื่อยๆจนกล้ามเนื้อเราเริ่มแข็งแรงนะครับเราก็ขยับ ไปไกลได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิดสุดท้ายมันก็จนสุดทางของมันเอง เนี่ย ไปนะครับ แล้วก็ไปเท่าที่เราทำได้ก่อนนะครับ อย่าลัดขั้นตอนนะครับ อย่าจับ ลุกกลิ้งขึ้นมาแล้วอยากจะกลิ้งไปให้สุดเลย ทีเดียวนะครับ มันไม่ง่ายนะครับ เนี่ย หรือแม้แต่เนี่ยเราทำแค่นี้ แค่นี้น่ะ บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ถูกนะครับ แต่ดูนะครับว่ามัดกล้ามเราทำงานอยู่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย กล้ามหลังไหล่เห็นไหมครับ ท้องเราก็เกร็งนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีท่าไหนที่ถูกผิดนะครับ ยกเว้นแต่ท่าที่มันผิด เรียกว่าผิดสรีระเราไปมากเนี่ยมันจะทำให้บาดเจ็บเนี่ยสำคัญนะครับ ท่าที่ผิดสรีระคืออะไรหนึ่งคือมันหนักเกินกำลังของตัวเองอย่างเช่นอยู่ๆเราจับเนี่ยเรา มายืน ยืนโยกหรือยืดไปจนสุด โดยที่เราไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับเจ็บแน่นอนแล้วเจ็บแล้วก็ทำ ทีเดียวเลิกทิ้งเลย <laughs> ซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ลองดูนะครับ การออกกำลังกายนะครับ เบาๆเนี่ยผมทำแค่นี้ ตอนนี้ผมทำแค่นี้เอง แค่นี้พอครับ ให้เรารู้จักโฟกัสกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อท้องหลังไหล่เราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะครับพอแข็งแรงขึ้นเราก็ขยับยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์กันทั้งนั้นคนที่ ยืนเล่นได้เขาก็เริ่มต้นที่ศูนย์ อย่าเพิ่งท้อนะครับการเริ่มต้นออกกำลังกายก็เริ่มต้นเท่าที่กำลังเราได้นะครับ เนี่ย ถ้าคนที่ยังไม่มีลูกกลิ้งก็แค่เนี่ย ทำแค่นี้เล่น แค่นี้ก็ได้ออกกำลังกายนะครับเนี่ย หรือการวิดพื้นครับ วิดพื้น วิดพื้นแบบนี้ไม่ยังไม่ได้ ก็ เอาหัวเข่าก่อน แค่นี้ แค่นี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าคนที่ไม่ เออเอาหัวเข่ายาวแบบนี้ก็ได้ มันไม่มีท่าไหนที่ผิดถูกหรอกครับ มันเป็น มันถูกทุกอย่างเวลาที่เราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นคิดออกกำลังกายนี้ก็ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรขึ้นมานะครับ แม้แต่การยกถ้วยกาแฟนะครับ <laughs> ถ้วยใหญ่ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ